เสีย
เอาแต่ยัง
งเป็ดครับเสียงเป็ด
คืออะไร
สุดยอดต่อไปเป็นเสียงแมวนะครับ แมวกัดกันครับ แมวโดนรถชนครับ แมวโดนรถชน แมวเห็นผี เสียงไก่น้อยครับลูกไก่ครับลูกไก่ คางคกครับคางคกคางคก
น้องกกเด้
ขี้ข้างอ่ะ
อยู่หัวอยู่หัวอยู่หัว
ขี่นังคากเอ้า
ขี้ข้างขี้ข้าง
คือครับ
ต่อไปเสียงนกกวักครับ
อ่า อ๋อ
นกพิราบครับนกพิราบ เสียงหมาครับหมาหมา
หมายตัวเป็น
<laughs>
พี่เซ็ก
เอาเฮ็ดเสียงได้อีกบ่เนี่ยจัดมาเลยเอาเป็นชุดเลย
กับแก้กับแก้
กับแก้แก้ตุ๊กแกตุ๊กแก เสียงอึ่งครับอึ่งอ่าง
เห็ดอึ่งเห็ดเป็น
นั่นไปยังมาเนี่ยยังอีก
เสียงอีกเข็ดมาเลย
รถตามหมามาแล้วน่ะ
เห็ดเป็น
เอาจี
เสียงงูเหลี่ยมนะงูเหลี่ยม งูเหลี่ยม
นึกเรื่องเห็ดเป็น
งูเหลี่ยม
นี่เสียงอย่างนี้ตกมาหมดเลยครับ
กินยังได้จัดมาเลย
เป็ด เป็ดเดี๋ยวไปวะ
เอาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับเมาส์ร้อยเสียงนะครับผม
นกแต่แวด
บุคคลเทวดาส่งมาเกิดนะครับ
ว่าน้องกัดนี่ได้แต่น้องปกสิ
เอาเฮ็ดนกพวง
เสียงเอาเสียงกระแตกระแตกระแต อันนี้เสียงลูกมันนะครับ เสียงลูกกระแตกำลังหิวนมครับหนหวยหาแม่นะครับต่อไปเป็นเสียงหนูนาครับหนูแผงหนูฟุกหนูจิต
โอ้เห็ดเป็นหนูแพง
หนูเอาหนูธรรมดาก็ได้ครับ
หนูเห็ดเป็น
พูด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 
นกเขานกเขา ไม่ใช่นกเรา
เขาอีกเห็ดเป็น